ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Craze แหล่งรวมรีวิวเทคโนโลยีด้านการป้องกันประเทศและยุทโธปกรณ์ชั้นนำจากประเทศไทย ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกข้อมูลอาวุธสุดทรงพลังในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Craze เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่จากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปพบกับการรีวิวขีปนาวุธที่น่ากลัวที่สุดชนิดหนึ่งในโลก นั่นคือ M ห้าสิบเอ็ด SLBM หรือขีปนาวุธบอลลิสติกที่ยิงจากเรือดำน้ำของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังนิวเคลียร์ใต้น้ำที่สามารถโจมตีข้ามทวีปได้อย่างแม่นยำและรุนแรง ขีปนาวุธ M ห้าสิบเอ็ด SLBM ถูกพัฒนาโดยประเทศฝรั่งเศสเพื่อแทนที่ระบบเก่าอย่าง เอ็ม สี่สิบห้า และได้กลายเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์การยับยั้งนิวเคลียร์ของประเทศฝรั่งเศส ออกแบบและผลิตโดยบริษัทอาเรียเนกรุ๊ปโดยถูกติดตั้งในเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ประเภทไทรโอมฟานคลาสของกองทัพเรือฝรั่งเศสและเริ่มใช้งานจริงในช่วงปี สองพันสิบ หลังจากการทดสอบครั้งแรกในปี สองพันหก ในด้านขนาดและโครงสร้างขีปนาวุธ M ห้าสิบเอ็ด มีความยาวประมาณ สิบสอง เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สองจุดสาม เมตร และมีน้ำหนักขณะยิงประมาณ ห้าสิบสอง ตันใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงแข็ง สาม ขั้นตอน ซึ่งให้แรงขับที่สูงและตอบสนองได้รวดเร็ว สามารถทะยานขึ้นจากใต้น้ำและพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศได้อย่างทรงพลัง สิ่งที่โดดเด่นของ M ห้าสิบเอ็ด คือความสามารถในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์แบบ MIRV หรือ Multiple Independently Detachable Reentry Vehicle ซึ่งหมายความว่ามันสามารถส่งหัวรบหลายลูกไปยังเป้าหมายหลายตำแหน่งได้พร้อมกัน โดยทั่วไปสามารถบรรทุกหัวรบได้ หกถึงสิบ ลูกขึ้นอยู่กับภารกิจหัวรบที่ใช้ได้แก่ ที เอ็น เจ็ดสิบห้า หรือ ที เอ็น โอ ซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างระดับหลายร้อยกิโลตัน ระยะยิงของ M ห้าสิบเอ็ด อยู่ที่มากกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายในอีกซีกโลกได้จากจุดใดก็ได้ในมหาสมุทร ระบบนำวิถีของมันประกอบด้วยระบบนำทางแบบดาวเทียม จี พี เอส ระบบอิงเชิงดาราศาสตร์ และระบบเฉพาะเพื่อเพิ่มความแม่นยำ หัวรบสามารถแยกตัวในช่วงสุดท้ายและหลีกเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธของศัตรูได้ ขีปนาวุธนี้ออกแบบมาให้ยิงจากเรือดำน้ำประเภทไทรโอมฟานคลาสที่มีความสามารถในการหลบเลี่ยงโซนาร์เสียงเงียบและการดำลึกได้นานทำให้ระบบขีปนาวุธนี้มีความล่องหนและเคลื่อนที่ได้ทั่วโลก จึงเป็นเสาหลักขององค์การป้องปรามนิวเคลียร์แบบตอบโต้กลับ Second Strike Capability เมื่อเปรียบเทียบกับขีปนาวุธที่คล้ายกัน เช่น Trident ไอ ไอ ดี ห้า ของสหรัฐอเมริกา หรือบูลาวาของรัสเซีย M ห้าสิบเอ็ด ถือว่ามีความทันสมัยสูงไม่แพ้กัน ทั้งในแง่ของระยะยิงความแม่นยำและการอัปเกรดในอนาคตโดยรุ่นล่าสุดอย่าง M ห้าสิบเอ็ดจุดสอง และ M ห้าสิบเอ็ดจุดสาม อยู่ระหว่างการพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของหัวรบ ความสามารถในการต้านภัยคุกคามและระบบขับเคลื่อนใหม่ที่ล้ำสมัย M ห้าสิบเอ็ด SLBM ไม่ใช่แค่อาวุธแต่เป็นการแสดงออกถึงความสามารถในการป้องกันประเทศอย่างเป็นอิสระของฝรั่งเศส การมีระบบนี้ทำให้ฝรั่งเศสสามารถรักษาสถานะการเป็นชาตินิวเคลียร์ที่มีความสามารถในการโจมตีตอบโต้ได้ทันทีในกรณีฉุกเฉิน ในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนและรวดเร็วมากขึ้น M ห้าสิบเอ็ด ยังคงเป็นรากฐานสำคัญขององค์การป้องกันประเทศในยุโรป ด้วยความแม่นยำเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและความน่าเกรงขาม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับขีปนาวุธ M ห้าสิบเอ็ด SLBM กับ Auto Craze จากประเทศไทย หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็น และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่อง Auto Craze เพื่อไม่พลาดเนื้อหาด้านเทคโนโลยีทางทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าทึ่งที่สุดจากทั่วโลก